เอ็ก
นะพี่น้อง มื้อนี้สิมาก้อยหอยสู่กินได้ไหม บ้านๆ ก้อยหอยใส่ผักแพว เคยกินบ่ นี่หอยก็ลวกสุกแล้ว ต้มสุกแล้ว กำลังหั่นเป็นชิ้นๆ น้อยๆ ก้อย
มีหยังแน่น่ะ ผักน่ะ
ผักแพวครับ ผักแพวกับต้นหอมผักชี
กินแล้วไปเตะบอล
หาปลาก่อน ยกย่อกัน ถ้ามันยกย่ออยู่
บีมาอีโม
ทดสอบต่อไปคี
โทรศัพท์นะ
ฮะ คนไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ชอบ มันขึ้นบ่ ข้าวเที่ยงได้พี่น้องนี่ ข้าวเที่ยงนำกัน เลิกงานมาเขาได้กินเนี่ย ก้อยหอย แซ่บ หาเสิร์ฟมันบ่ขึ้นบ่
บ่ขึ้นว่ะ ขึ้นอยู่เด้อ
มันรีเลย์ เห็นบ่ บ่มีเสียง เจ้าสิเปิดเสียงหยัง บ่มีคนบอก
เสียงคือเบา
ก้อยหอยคำใหญ่ๆ นำกัน โอ้ย ล้างหอม
โอ้
ไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ชอบ กินน้ำมาเลย น้ำมาเลย
แนะนำเครื่องปรุงนู้นมีหยังแหน่ แซ่บ
นี่ต้นหอมผักชีครับเนี่ย หอมผักชี
แสง
ซอยเข้าไป ซอยเข้าไป มันมีบักสองซาวนี่นะนี่พี่น้องนี่ เตรียม ตอนใหญ่ๆ เลยมันก็สิยำ อย่าไปซอยน้อย ใส่เข้าไป เนี่ย ผักแพว ผักแพว ใส่ผักแพวนำเนี่ย หอมมีห้วยแบบนี้ หอมกับสะระแหน่มาเลยเนี่ย หอมปะจอน ก้อยหอยใส่ผักแพวพี่น้อง หายากเด้นี่ผักแพว แถวบ้านหายากแล้วซุมื้อนี้ ฮ้อนเอา ต้องเปิดพัดลมมา ลมก็บ่ผ่านเข้ามา ฮ้อนคัก ใส่สองอย่างก็แซ่บ บ่ต้องใส่หลายอย่าง มา ปรุงเครื่องก่อน
เอา
ไป ปลาแดกนี่ ไม้ภิรมย์พร ใส่หลายแซ่บหลาย นัวไปนี่ จวด พี่น้อง จวด นัว พริกผงพี่น้อง พริกผง ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ชูรสพี่น้องไปนี่ ใส่หลายแซ่บหลาย นัวหลาย เอิ้นง่ายๆ แป้งนัว ข้าวคั่วบ่ได้ตำเองไง หอมห่วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก ข้าวคั่วเข้าไป ไป น้ำปลาจักหน่อย
โอ้ หอมข้าวคั่วว่ะ
หอมข้าวคั่วพี่น้อง โอ้ย บักนาวข่อยหายไปเลย บักนาวข่อยหายไป เนี่ย บักนาวพี่น้อง นาวหาดลงไป ตัวเปรี้ยว เผ็ด คน ชิมมึงด้วย โอเคป่ะ อื้อหือ อร่อย สุดยอด บ่เปรี้ยวปานใด ใส่เข้าไปจักหน่อย ขาดนัว ขาดนัว หอมลงไป ผักแพวลงไป เป็นไงหมด หอมห่วยเลย คักปานหยัง ใส่หมด มักเผ็ดก็ใส่บักพริกอีก มักเผ็ดใส่ลงไปเลยได้หลาย บักพริกมันบ่เผ็ดหรอกว่า
โอเค
มันแดงซื่อ จานมาใส่ ใช่ป่ะ
แซ่บ
พร้อมเสิร์ฟ อ่ะ เอาไป เที่ยงนำกัน ข้าวเที่ยง น้ำลายไหลเลยว่ะ ผักเยอะๆ เรียบร้อยพี่น้องนะ
จะตก จะตก อ๋อ
โอ้ย ไปออกไปซื้อของแล้วนะ ออกไปซื้อของแล้ว ออกไปซื้อของแล้ว
มาซื้อบ่
บ่ ตลาดมันบ่มีว่ะ ลืมซื้อเขา โอ้ ตาย
แสงคือหลายแท้
เฮ้ย แสงไฟเนี่ย อกหักดังเปาะ
เอา ปิดคลิป
เนี่ยครับ เก็บของกัน
ไม่ แซ่บว่ะ
เอ้ย ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนำกันนะครับเนี่ย ก้อยหอยมาเนี่ย มื้อนี้เชฟเอกเมืองอุดรไปแล้วครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดหยังสู่กินถ้าเบิ่งนะครับ จวดพี่น้องจวด กินข้าวเที่ยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปแล้ว เอาไว้ สดๆ จักบาทนะน้อยจอน